มีรอย พวงมาลัยมาห้อย ใครมาขออะไรหรือเปล่าครับ พื้นชั้นล่าง สุด ไม้บางตัวดีนี่คือเหตุผลเหตุผลหนึ่งครับที่ เราไม่ได้บอกว่าบ้านร้างแต่ละหลังอยู่ที่ไหน บางครั้งไม้บางตัวยัง สามารถใช้ได้ สายฟงสายไฟ อาจจะมีคนมาขโมยครับเราเพื่อ ป้องกันความปลอดภัยของเจ้าของสถานที่ครับ เรามาถ่ายให้ผู้ชมเพื่อ ชมเป็นวิทยาทาน ของบ้านแต่ละหลัง เราไปดูอีก ห้องหนึ่ง นี่คือเป็น ห้องน้ำ โอ้โหนี่ อิฐ มีโอกาสที่จะร่วงทับหัวนี่คือต้นไม้ล้มทับนะครับ ต้นไม้ล้มทับห้องน้ำ ตรงนี้ครับโค่น ต้นไม้โค่นเข้าไป ทับเข้าไปในห้องน้ำนี่พาด สภาพในห้องครับ มีตู้เก่าๆ ประตูก็อันนี้เป็นหน้าต่าง ไม่สามารถล็อกได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกกรง ลูกกรงฝั่งนี้หายไป เดิมทีมีลูกกรงเนี่ยครับเห็นไหมครับว่า มีคนมาแงะ เข้าไป เพื่อที่จะ เข้าผ่านลูกกรง นี่ครับ โดนถอดออกไปครับ ความจริงก็ถอดไปขายได้แต่บางที เขาอาจจะเข้ามาเอาของ ต้องเข้าใจผมนะครับว่าทำไมผมไม่บอกสถานที่นี่ครับ ไม้บางตัวยังใช้ได้ แต่ ไม้ตรงนี้ หักไปแล้วครับ รองน้ำฝน สภาพตัวนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ขึ้นปกคลุมไปทั่วสูงท่วมบ้าน ทำให้รู้สึกว่าดูอึมครึม มี ขึ้นนี่อะไรครับเนี่ย ทำไมห้องน้ำมาอยู่ตรงนี้ครับเป็นโถส้วมไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้แล้วครับโอ้โหนี่ ตุ่มแต่ละใบ เคยเป็นที่ ปิดไม่ให้อะไรลงไปนะครับตอนนี้ก็ เต็มไปด้วย กิ้งกือเล็กๆครับเต็มไปหมดครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ บ้านร้างในดง ต้นสักครับ ถ้าดูเผินๆแทบจะไม่รู้เลยว่า มีบ้านร้าง อยู่ในดงต้นสักแห่งนี้ ดงใหญ่เลยครับต้นสัก สภาพบ้านเป็น บ้าน ชั้นเดียว หลังคากระเบื้อง ด้านบนหลังคานี่ก็ จะเต็มใบน้อย จะเต็มไปด้วย ใบไม้ที่ร่วงทับถมใส่ครับ อันนี้คือเออแปลกครับท่านผู้ชม ปลวก ปลวกขึ้นเป็น สวยงามครับ นี่คือจอมปลวก สภาพ ห้องนี้ก็ ผุแล้วครับ โอ้ยุงเยอะครับยุงกัดหน้าผาก ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วย นี่ครับหลังคาทะลุ พวกนี้ สิ่งปลักหักพังกระเบื้องที่ร่วงจาก ด้านบน นี่ ไม้ได้ถอดได้เลยครับ สภาพ บ้านก็ อันนี้ก็เป็นทางผ่านของ ร่องน้ำนะครับเวลาฝนตก ร่องน้ำก็จะ ผ่านกลางบ้านตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ จอดรถกลางบ้านที่ตรงที่เป็นโถงครับ อืมนี่มีรอย พวงมาลัยมาห้อย ใครมาขออะไรหรือเปล่าครับ พื้นชั้นล่าง สุด ไม้บางตัวดีนี่คือเหตุผลเหตุผลหนึ่งครับที่ เราไม่ได้บอกว่าบ้านร้างแต่ละหลังอยู่ที่ไหน บางครั้งไม้บางตัวยัง สามารถใช้ได้ สายฟงสายไฟ อาจจะมีคนมาขโมยครับเราเพื่อ ป้องกันความปลอดภัยของเจ้าของสถานที่ครับ เรามาถ่ายให้ผู้ชมเพื่อ ชมเป็นวิทยาทาน ของบ้านแต่ละหลัง เราไปดูอีก ห้องหนึ่ง นี่คือเป็น ห้องน้ำ โอ้โหนี่ อิฐ มีโอกาสที่จะร่วงทับหัวนี่คือต้นไม้ล้มทับนะครับ ต้นไม้ล้มทับห้องน้ำ ตรงนี้ครับโค่น ต้นไม้โค่นเข้าไป ทับเข้าไปในห้องน้ำนี่พาด หลังคาบ้าน ใส่ประตู กุญแจไว้แน่นหนา นี่ครับท่านผู้ชม สภาพในห้องครับ มีตู้เก่าๆ ประตูก็อันนี้เป็นหน้าต่าง ไม่สามารถล็อกได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกกรง ลูกกรงฝั่งนี้หายไป เดิมทีมีลูกกรงเนี่ยครับเห็นไหมครับว่า มีคนมาแงะ เข้าไป เพื่อที่จะ เข้าผ่านลูกกรง นี่ครับ โดนถอดออกไปครับ ความจริงก็ถอดไปขายได้แต่บางที เขาอาจจะเข้ามาเอาของ ต้องเข้าใจผมนะครับว่าทำไมผมไม่บอกสถานที่นี่ครับ ไม้บางตัวยังใช้ได้ แต่ ไม้ตรงนี้ หักไปแล้วครับ ไม่กี่ปี ก็คงจะต้องพัง ผุพังไปตามกาลเวลา สภาพบ้านแต่ละหลังครับ ด้านในก็จะเป็นไม้แต่ทีนี้ ตีด้วยไม้ระแนง แต่ปลวกขึ้นเยอะแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่คือรางน้ำ รางน้ำฝน สภาพตัวนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ขึ้นปกคลุมไปทั่วสูงท่วมบ้าน ทำให้รู้สึกว่าดูอึมครึม นี่ครับลูกกรง เคยเป็นบานเกล็ดนะครับบานเกล็ดหายไปโดนถอด ฝั่งด้านล่าง มี ขึ้นนี่อะไรครับเนี่ย ทำไมห้องน้ำมาอยู่ตรงนี้ครับเป็นโถส้วม แต่ว่าโดนหุ้มไปด้วย จอมปลวก ข้างล่างแฉะครับ ข้างล่างแฉะ นี่คือบรรยากาศของบ้านร้างแต่ละหลังที่เราไปดู ก็ให้ดูเป็นวิทยาทาน ความเสื่อมโทรม ไปตามกาลเวลาครับ นี่ไม้นี่ก็ เป็นหนามน่าจะเป็นต้นงิ้วหนาม นี่ครับ โอ้ ขอขอบคุณการ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม บ้านร้างแต่ละหลังครับแต่ละแห่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปครับ โอ้โห ตอนกลางคืนนี่คงยุงเยอะน่าดูนะครับ จะถ่ายด้านรอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะ ออกจากจุดนี้ไปครับ เขาน่าจะใช้น้ำฝน เนื่องจากว่ามีตุ่มหลายใบ ประปามาไม่ถึง เอาไว้สลับ ลอง ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้แล้วครับโอ้โหนี่ ตุ่มแต่ละใบ เคยเป็นที่ ปิดไม่ให้อะไรลงไปนะครับตอนนี้ก็ เต็มไปด้วย กิ้งกือเล็กๆครับเต็มไปหมดครับ นี่ครับสภาพของ ดงต้นสน ขอขอบคุณอีกครั้งครับผมสำหรับการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในการกด กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ฝากกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ